ไอเอ เออบ่แม่น
วางได้หญิง
บ่แม่นเอื้อยอัน
เออ
มื้อนี้เอื้อยเฮ็ดหยัง
โอ้ยนางเล่นหญิงฮ้อน
ไปสนใจไปอาบน้ำหนองบ่หอน
แอบใส่ล่ะ
บวกพุ่นแลบวกเที่ยวบ่เคยไปแต่ละเทื่อล่ะ
อุ้ยบางอย่างเรียกกระตูนมันฮ้อนแฮงแม่นี่ดอกหญิงไป
ไป มา
ไป
มา
ไป ไป นะเป็นฮ้อนๆเนาะหญิงเนาะหญิง
ต้องถอดเกิบบ่
ลงน้ำต้องถอดเกิบกันได้บ่ได้เด้ เฮ้ย แล้วเอ้น้ำหน้า
ตามสบายเลยเด้อเอื้อย
เอ้ยเด้ยหม่องนี้เอ้ยเคยชินหญิงเอ้ย
เฮ้ย
ระวังระวังมือเติมเด้อหญิงเด้อ อ่ะ
เอ้ยสิไปใส่
อาบนี่วะ
อาบนี่ล่ะ
ฮะ หม่องนี้มันกะ
ฮะ
เลิกอยู่โอ้ เอาจังซั่นเลยวะหญิง บ่ได้กุลสตรีเฮาต้อง
เย็น เอ้ย
อาบดีๆได้หญิงได้ต้องงีบตีนสิ้นบ่ซั่นมีซูซิต้าเฮาสิออก
เฮ็ดจังไดล่ะ เอ้ยเอาใหม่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 เฮ็ดจังไดสอนแน่สอนแน่
นี่เฮ็ดจังซี่หญิงต้อง
เอ้ย
เอามามามาขึ้นมาหญิงขึ้นมา
เดี๋ยว
โอ้มามา ขึ้นเฮ็ดจังซี่เด้อ นี่เฮาต้องหยิบตีนสิ้นเข้าซะก่อนผู้ชายจังบ่เห็นห่อเฮา
เออเฮ็ดจังได เฮ็ดจังได
แล้วกระโดดลงไปเลย อ้ายอ้ายวิก อ้ายวิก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 ฉันเลย
เย็นเนาะ
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้วิกฉันหลุด ทางไหน
เอาใส่เลยจ้า
วิกฉันหลุดโอ้ยฉันใส่วิก
ได้ม่วนบ่เย็นบ่
มันเย็นหลายหญิงเอ้ยบ่ว่าแต่บ่มีอีปิ่งตัว
โอ้ยเริ่มหนาวแล้วเด้ บ่มีดอก
ว่ามันสิว่าเข้าไม่ซื้อซิต้าเฮาว่าหญิงบ่ได้เด้อบ่ได้เด้อหญิง
เอ้ยกลับเลยกลับเลยเอ้ยกลับเลย
ไป ย่านปิ่งหญิงย่านปิ่งโอ้ยบ่ได้เด้เขาไม่ซื้อซิต้านี่เบิ่งดูนี่มันเข้ามานี่ยากได้หญิงนี่
หนาว ได้จังซั่น
โอ้โอ้ย
ได้จังซั่น
โอ้ยมึนมึน
ได้จังซั่นเดี๋ยวเขาสิเห็น
โอ้ย โอ้ยมึนหญิงมึนมึนมึน โทษโทษโทษโอ้ยไปไปหญิงเมือ
ไป ไป ไปกลับเลยกลับเลยหนาวแล้วนะจะลงเลยลง
โอ้ โอ้ย
ไปเว้าแล้วก็ไป
โอ้ย ไป จอบแท้สิมึนไปกู